สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านแซ่บนัวครัวหญิงนุชนะคะ วันนี้เพื่อนหญิงนุชก็มาทำกับข้าวให้กินนะคะ สตอผัดกุ้งบนแล้ว กุ้งอ่า ล็อบสเตอร์นะคะ ตัวนั้นนะคะ ใหญ่ใหญ่พุ่นเอา แก้ว
ทำยังไงดีอ่ะเราใส่ลงไปอย่างนี้เหรอ ฮะ
งาน หรือว่าไง
ก็อย่างนี้แหละเนาะ
อืม
แล้วก็ต้องทำ
เอาขวดลง
ลาดลงไปเหรอ
แมนสตอผัดกุ้งได้เลยทุกคน กุ้งใหญ่นะคะทุกคน กุ้ง ล็อบสเตอร์โหลด
มึงกิน
มาเด้อผู้ใดพาได้กินข้าวนะคะ มากินกับบ้านหญิงนุชเด้อทุกคนจ้า
เอาใส่ให้มันเยอะแล้วใช่ไหม
อ่ะ พากันอ่า เอ่อมาแต่งานแต่งเมื่อวานนี่นะคะทุกคน <laughs> หิวข้าวหลายพากันหิวข้าวเมื่อวานนี่กับพากันกินข้าวเนาะ
อืมอืม
มามามา อันนี้ก็เอาเอาออกจากเตาว่างนึงอันนี้แหละมันฮ้อนพวกเข้ากันเลยเอาเอาข้านี่ไว้เลยนะคะ
มันร้อนแต่มันมันมีที่อ่ะ
ข้านี่เลยมันฮ้อนเนาะ มา ลุยท่านกับหอยนางรมนะคะ
โอ้อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยมาก
น้ำจิ้ม ลุย
อร่อย เอาข้าวหน่อย
เอาข้าวเอาข้าวข้าวสวยๆร้อนๆเออเอา
โอ้อร่อยมากเลย
เดี๋ยวนะ ทั้งจามทั้งอย่างพี่น้องเอ้ยผัดบักพริกนะคะนี่ <laughs> สตอผัดพริก
ตอบแบบพริกชัดๆแต่ว่าก็ไม่ได้เผ็ดมากนะโอเคอยู่
อืม มา สำหรับวันนี้ทุกคนอย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แซ่บนัวครัวหญิงนุชด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะอยู่กับมาดามแก้วนะคะ เหมือนเดิมนะคะ